สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โอ๊ตก็กลับมาอีกครั้งนะคะ กับการ Review และแกะกล่องนะคะ จะเป็นกล่องอะไรเราตามไปชมกันเลยนะ นี่ค่ะ ค่ะก็แกะกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือลิปสติกของ Hermés นะคะสองสีนี้นะคะ โทนสีที่เป็นโทนสีที่เราชอบ คือเป็นโทนสีออกแนวชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองสั่งมา ซึ่งจริงแล้วมันเป็น Limited Edition นะคะของฤดูนี้ เราลองมาแกะดูเนาะว่ามันเป็นยังไง เรามาลองใช้กันเลยเนาะ เพราะก็ไม่เคยได้ลองใช้เหมือนกัน ก็คือกล่องเขาก็จะแพ็คออกมานี่ดูดีมาก อย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็น กล่อง original ของเขานะคะ เป็นสีส้มแบบนี้ของ Hermés เก๋มากโหยเนี่ยยังไม่ได้กระเป๋านะคะ ก็เอาลิปสติกไปก่อนนะคะ ลองลิปสติกกันก่อนเนาะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีห่อเป็นห่อผ้านะคะ ออกมาอย่างนี้ ผ้าก็เป็นผ้าแนวคุณภาพดีอะค่ะ เป็นแบบดีอะค่ะ แล้วก็ออกมาก็จะเป็นลิปสติกนะคะ นี่ เป็นรุ่น Edition นะคะ ก็จะเป็นสีโทนแบบนี้นะคะ ซึ่งแต่ละ season เนี่ยก็จะมีlimited ออกมาเนี่ยไม่เหมือนกันเลยสัก season นะคะ ก็จะแตกต่างออกไปแต่ละฤดูอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยนะคะป้ายของ Hermés เนาะตัว H แล้วก็บอกสีนะคะแล้วก็อีกแท่งหนึ่งเดี๋ยวเปิด2แท่งพร้อมกันเลยเนาะสดๆเลยนะคะ เพราะก็ไม่เคยได้ลองกัน เนี่ยค่ะ เรียบร้อย อีกแท่งนึงจะเป็นสีนี้เขาก็จะแพ็กเกจไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าลายปกติของเขาที่มีขายอยู่ตลอดเงี้ยเขาก็จะมีแพ็กเกจที่เหมือนกันหมดนะคะ ยกเว้นแพ็กเกจ Limited Edition เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น edition ของสีแบบ rose นะคะ ซึ่งจะมี rose อยู่ 3 หรือ4 rose เนี่ยแหละโอ๊ตจำไม่ได้ แต่ที่โอ๊ตจัดมาก็จะเป็น Rose Nuit นะคะ แท่งนี้ Rose Nuit Rose Nuit นี่จะเป็น matte นะคะ เป็นเนื้อ matte นี่ก็ชอบมากอีกอย่างนึงคือฝาของเขาเนี่ยจะเป็น magnet อะค่ะ ซึ่งคล้ายๆกันกับลิปสติกที่โอ๊ตเคยได้มาก่อนหน้านี้ก็คือ ของ Byredo ก็เป็น magnet เหมือนกันนะคะ ฝาแบบนี้ Rose Nuit นี่นะคะ ชอบมากเนี่ยเขาก็จะมีเขียนว่า Hermés อยู่ตรง ลิปสติกด้วย Rose Nuit นี่มันจะเป็นสียังไง เราลองมาทาตรงแขนกันก่อนนะคะ จะเป็นสีชมพูออก ตุ่นๆ นูดๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีแบบว่าไม่ชมพูจ๋าอะไรเงี้ย เป็นสีชมพูผู้ดีอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นสี matte นะคะอ่ะลองมาทากันเนาะ สีสวยมาก สีดูดีอะค่ะ แล้วก็ เนื้อของลิปสติกเนี่ยคือนวลมาก นัวมาก คือแบบนี่ขนาดเป็น matte นะคะ อันนี้เป็น matte แต่คือ ไม่ได้ให้ความรู้สึกที่แห้งหรือ dry อะไรมากมากนักนะคะ ก็คือแบบ แล้วก็เนื้อสัมผัสเวลาทานี่คือแบบว่านุ่มมากอะค่ะ สีก็ออกเป็นสีแบบชมพูตุ่นๆ สีหวานๆนะคะ ก็เหมาะมากเลยสำหรับผู้หญิงแบบแนวสายหวานอะไรเงี้ย คอลเลกชันนี้เนี่ยเป็นสีชมพูหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค Rose Nuit นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมาลองอีกสีหนึ่งนะคะ ชื่อว่าสี Rose Pomade นะคะ Rose Pomade นี่ก็เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ แปลว่าโหนกแก้มสีชมพูอะไรเงี้ย ก็เรามาดูเนาะว่าสีนี้จะเป็นยังไงนะคะ สีนี้นี่จะเป็น ซาตินนะคะ ไม่ใช่ matte นะคะ เป็นแบบซาติน เมื่อกี้นะคะที่เป็น Rose Nuit เนี่ยก็คือ Rose Nuit แปลเป็นภาษาฝรั่งเศสก็คือดอกกุหลาบกลางคืนนะคะ ก็จะออกสีแบบตุ่นๆเมื่อกี้นะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็น Rose Pomade นะคะ โหนกแก้มสีชมพูจะเป็นยังไง ดูสว่างกว่าสี Rose Nuit เมื่อกี้นะคะ ก็จะทาที่แขนให้ดูนะคะ สีก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ Rose Pomade นะคะ อันนี้ Rose Nuit สีสว่าง ตัวนี้เป็นซาตินนะคะ Rose Pomade นะคะ จะเป็นสีที่ดูสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ ดู bright ขึ้นนะคะ นี่นะคะ Rose Pomade ก็เป็นสีชมพูที่สว่าง แล้วก็เขาบอกว่าเป็นเหมือนกับ สีโหนกแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โหนกแก้ม สีสวยค่ะ สีนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวหน่อยนะคะ แล้วก็ชอบความสว่างสดใสอะไรเงี้ยค่ะ โอเค ก็ทั้งสองสีนี้นะคะ ก็มาลอง Review ให้ชมแล้วนะคะ ถ้ายังไงใครสนใจก็ลองไป เลือกชมได้นะคะที่ เคาน์เตอร์ของ Hermés นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วโอ๊ตไม่ได้ไปลองเลยนะคะ คือดูรูปจากใน Instagram แล้วก็ดูรูปจากใน เพจ ในเว็บไซต์ของ Hermés นะคะ แล้วก็เห็นว่าชอบอย่างเงี้ย เป็นโทนสีแบบ rose สีชมพูอะไรเงี้ย ก็เลยลองมา2สี แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยในคอลเลกชันนี้รู้สึกจะมี3สีนะคะ อีกสีหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีที่ออกแนวนูดหน่อยๆนะคะ จะไม่สว่างแบบ2สีนี้นะคะ ก็อันนั้นยังไม่ได้ลอง แต่ถ้าใครสนใจแนวสีนูดอย่างเงี้ยก็ ลองจัดอีกสีหนึ่งก็ได้ค่ะ น่าจะเป็นสีที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ยังไงแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรีวิวลิปสติกของ Hermés ของโอ๊ตค่ะ มีอะไรติชมหรือจะสอบถามอะไรก็เขียนมา ทางคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย